ชอบไหมชอบไหม อยากให้มีอีกไหม
อยาก
พี่ถาครับ
ชอบฉากไหนเหรอ
ฉากไหน อ๋อ
เขาบอกว่าชอบฉากอูด
ฉากอู
อะไรนะ
เดี๋ยว
ในเรื่องมีทะเลทรายมีอูฐด้วยเหรอ
นั่นสิ
แกไปอิหร่านด้วยเหรอ ไปถ่ายอิหร่านด้วยเหรอไม่อูฐด้วย
จูบจูบ
อ๋อ
น้ำนี่เขาบอกอาบน้
อาบน้ำ
จูบจริงนะเปล่า
ในเรื่องอะจูบจริง
ำ
น้องแต่ละคนนี่เหมือนสันนิบาตลูกนกบินไปแล้วครึ่งตัว นะอันนี้ก็คือละครที่ผ่านไปแล้ว
ใช่
ซีรีส์ที่ผ่านไปแล้ว
ใช่แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผลงานออฟที่ on อยู่
ครับ
คือยูปรินตอนไบอันได้ดูว่า รู้จักอัศวนัยกลิ่นเอี่ยมป่ะ
เห็นไหม
ไม่รู้จักรู้จักป่ะ
เห็นไหมบอก
ไม่รู้จักกันหมดเลย
ไม่รู้จัก
อัศวนัยกลิ่นเอี่ยม
ใครวะ
นี่ไงอัศวนัยกลิ่นเอี่ยม
แสดงว่าเอามากเลยเนี่ย พี่กำลังจะโกอินเตอร์ให้รู้อ่ะ โอ้โหฮะ
ไม่ พวกนายอ่ะดูเป็นแพ็คกันไง กูนี่แหละไม่มีอะไรเกี่ยวข้องด้วย โอ้โห
อันนี้ก็คือล่าสุดก็คือตอนไบรอันครับยูปินนะครับ
ใช่ครับ กำลัง on อยู่นะวันอาทิตย์นี้น่าจะเป็น EP ที่ 4 อย่าลืมดูนะครับ
ก็ใกล้จะจบแล้วนะครับสำหรับ EP นี้
จ้า
และยังมีอะไรต่อไหมของออฟ
น่าจะมีโซตัสเอสครับผม
เล่นสองคนนะ
ไม่ปกติเล่นคนเดียว
เล่นเป็นชื่ออะไรวะไบรท์ใช่ไหม ชื่อเป็นไบรท์ชื่อไบรท์ครับนั่นแหละอย่าลืมดูอย่าลืมดูน่าจะสิ้นปีนี้ครับ
ของกันเหมือนกัน
อันนี้ก็ของพี่ออฟผ่านไปอ่ะของพี่การบ้าง
ของกันก็มีปลายปีครับ
นี่
ใช่ Secret Seven ครับ
เป็น Secret Seven มันเป็นยังไงครับ
เป็นผู้ชาย7คนกับผู้หญิง1คน